เท่าที่ควรนะฮะตอนนั้นเจ้านายก็เสด็จหนีไปต่างประเทศมากมายเช่นกรม พญาดำรงราชานุภาพก็ต้องเสด็จลี้ภัยไปต่างประเทศอยู่เมืองไทยไม่ได้ บางพระองค์ก็ถูกจับเช่นกรมพระจันทบุรี
ครับ
ถูกจับไปติดคุกที่สน.พระราชวังที่ปากคลองตลาดเป็นต้นนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงมายุคของคุณจอมพลป.ก็มีปัญหา จอมพลป.ก็มีความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาคือพระมหากษัตริย์แต่ว่ากองทัพเนี่ย เทิดพระเกียรติแล้วก็จงรักภักดีสูงสุดเลยในยุคของจอมพลสฤษดิ์ คือจอมพลป.ทำอะไรไว้หลายอย่างที่ไม่ดีเช่นการทุจริตเรื่องการเลือกตั้งจนเป็นสาเหตุผลที่จอมพลสฤษดิ์ทำการปฏิวัติแล้วว่ามือขวาอยู่สองคน
ครับ
มือขวาคนหนึ่งก็คือพลเอกเผ่าศรียานนท์ที่มีกรมตำรวจซึ่งมีอำนาจมากกว่าทหารในยุคนั้นมือซ้ายคือพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ และในช่วงที่มีความขัดแย้งกันเรื่องการทุจริตเรื่องการโกงการเลือกตั้งมีการไม่พอใจรัฐบาลเนี่ย ก็จอมพลสฤษดิ์ก็เข้าข้างประชาชน ก็คิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง พลเอกเผ่าก็ส่งตำรวจไปจับผบ.ทบ.
ครับ
ยุคนั้นตำรวจใหญ่มากนะครับแต่นี้นึกไม่ออกนะฮะ
ครับ
ก็ไปจับ ก็มีการ มี จอมพลสฤษดิ์ก็เลยชิงลงมือเสียก่อน
ครับ
ก็เลยในปี 2502 ก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์แล้วก็มาจบปี 2506 โดยที่จอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรมไปในยุคตั้งแต่ 02 ถึง 06 เนี่ยกองทัพกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแฟ้นมากเพราะว่าจอมพลสฤษดิ์เนี่ย
ครับ
จงรักภักดีสูงมากแล้วในสมัยจอมพลถนอมก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรก็รับสนอง พระบรมราชโองการต่างๆอย่างดีก็จะมีต่อมาก็คือยุคหลังๆเนี่ยซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละยุคแต่สมัยแต่ทุกคนต้องขึ้นอยู่กับพระมหากษัตริย์
ครับ
เช่นกรณีของเหตุการณ์ วันมหาวิปโยคในการต่อต้านรัฐบาลจอมพลถนอมเนี่ยมันจบภายใน3 วันเพราะพระบารมี
ครับ
ในสมัย6 ตุลา1 14 ตุลา16 6 ตุลา19จนมาถึงสมัย
พฤษภา 35
พฤษภาธมิฬ35ก็เรียกพลตรีจำลองกับพลเอกสุจินดาเข้ามาแล้วก็ตัดเหมือนสั่งสอนเด็กๆเหตุการณ์ก็จบลงไปแต่ทำไมยุคนี้มันไม่ได้เพราะว่าบริบทมันเปลี่ยนไป
ครับ
ดังนั้นไอ้กองทัพก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีงานวิจัยอยู่ในปี 2552 ก็มันก็เก่าแล้วนะฮะเพราะว่ายุคนั้นยังไม่มีการ ใส่ร้ายป้ายสีกองทัพหรือว่ามีเว็บไซต์หมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งผมเชื่อว่ามีไอ้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ทุกคนก็คงเดาได้ว่ามันอุดหนุนอยู่ ที่มันมีอำนาจแล้วมันอุดหนุนไอ้พวกจาบจ้วงเหล่านี้ ในปี 2552 เนี่ยการสำรวจ ความเชื่อถือต่อสถาบันพบว่าคนไทยเชื่อถือต่อสถาบันทหารถึง
ครับ
86% ต่ำกว่าสถาบันศาลกับสถาบันศาสนาเท่านั้นส่วนนักการเมืองเนี่ยลงไปอยู่ในระดับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นก็แสดงเห็นว่า สายตาทุกคู่มองที่กองทัพ ผมไปต่างจังหวัด ญาติที่ต่างจังหวัด <laughs> เขาก็บอกทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้
หวังกับกองทัพมาก
เขามองเราก็ตอบ <laughs> พอตอบไปก็บอก คือมันก็มีปัญหาเรื่องกฎหมายมากมายแต่มันก็มีเงื่อนไขบางประการเหมือนกันมันมีการศึกษาเรื่องทหารในประเทศด้อยพัฒนาว่ามีลักษณะอย่างไร
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างไรเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีครับครับ
ทีนี้มันน่าแปลกใจตรงที่ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ก็พยายามที่จะให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย แต่พอเปลี่ยนการปกครองโดยคณะราษฎรเนี่ยทุกคนก็นึกว่ามันจะกลับมาเป็นประชาธิปไตย
ครับ
แต่อำนาจที่แท้จริงเมื่อชิงมาแล้วเนี่ยกลับไปอยู่ในกลุ่ม
ใช่
ของคนมีอำนาจแล้วก็ถ่ายทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ครับ ครับ
จนปัจจุบันก็ยังอยู่ในกลุ่มของผู้มีอำนาจ
ครับ
อำนาจเหล่านี้ไม่ได้กลับมาถึงประชาชน ตกลงว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงอันนั้นมันคือ ประชาธิปไตยจริงๆหรือเปล่า
ประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
มันมีทฤษฎีนะครับประชาธิปไตยมันจะเติบโตได้เนี่ยประเทศนั้นต้องมีชนชั้นกลางมาก
ครับ
เพราะชนชั้นกลางมากชนชั้นกลางจะไม่แคร์ต่อไอ้การจ่ายเงินซื้อเสียงหรอก
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณได้เลยก็ไม่เคยได้เงิน
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคยมีใครมาซื้อท่านไม่เคยมีใครมาให้ผมเลยผมอยากได้จะตายเมื่อไหร่มันจะมาซื้อเราสักทีเราจะได้ตังค์ไม่มีหรอกครับเพราะว่าเขาให้ท่านก็เสียเงินเปล่า
ใช่ ถูก ครับ ใช่เพราะไม่เลือกอยู่แล้ว
<laughs> ไม่เหลือเขาอยู่แล้วยังด่าให้อีก
<laughs> ใช่ ครับ
แต่ว่าทำไมเขาถึงได้รับการเลือกตั้งเพราะคนชั้นล่างมันเยอะคนชั้นล่างเยอะแล้วก็มีความคิดเรื่องไพร่เรื่องบุญนายที่เราคุยกันตอนต้นชั่วโมงมีความคิดเรื่องการตอบแทนเรื่องบุญคุณกัน
ครับ
ซึ่งเอาบาปบุญคุณโทษมาใช้โดยที่ไม่ใช่ไม่ถูกกับบริบท มันก็เลยทำให้ในประเทศทุกประเทศที่ เป็นประเทศที่ยากจนชนชั้นล่างหมายถึงล่างหมายถึงมีฐานะทางเศรษฐกิจน้อยเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
ไม่มีทางที่พัฒนาประชาธิปไตยได้มีข้อยกเว้นเหมือนกัน ข้อยกเว้นก็คือว่า อย่างเช่นในประเทศเยอรมันเนี่ย เยอรมันนี่คนชั้นกลางเยอะคนชั้นล่างน้อยแต่ปรากฏคนเยอรมันนิยมเผด็จการ อิตาลีเยอรมันเนี่ยท่านดูมันตีลูกนะโหมันยิ่งกว่าคนไทยนะหวดป้าป้าป้านะฮะแต่เยอรมันเขามีอย่างอื่นคือเขามีวินัยเขารู้ว่าอะไรควรอะไรควรอะไรก่อนอะไรหลังสร้างวินัยขึ้นมาท่านคิดดูนะครับเขารบในสงครามโลกครั้งที่2ตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
2439 จบ
ครับ
2445 กี่ปี 6-5-6 ปีเนี่ย อาหารต่างๆก็ต้องปันส่วน พวกเนื้อสัตว์พวกอะไรต่างๆเหล่านี้เขาอยู่กันได้เขารบกันได้ยาวเพราะว่าเขามีวินัยมากนั่นขัดแย้งกับทฤษฎีทฤษฎีบอกว่าเอ้ยคนชั้นกลางมากควรจะเป็นประชาธิปไตยแต่เยอรมันไม่ใช่เยอรมันชอบตรงข้ามเหมือนกันอินเดียตรงกันข้าม อินเดียนี่คนชั้นต่ำเยอะมากเลยเป็นเกือบพันล้านคนชั้นสูงนิดเดียวแต่ทำไมเป็นประชาธิปไตย
ครับ
มันมีตัวแปรที่มันแตกต่างคนอื่นเพราะว่า สังคมอินเดียเนี่ยมันเกื้อก่อการเป็นประชาธิปไตยคือเขายอมรับเสียงกันเขามีระบบตั้งแต่หมู่บ้าน มีการเลือกผู้เฒ่าผู้มีอาวุโสในหมู่บ้าน5คน6คน
ครับ
เวลามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วต้องการคำตัดสินใจเนี่ยให้ผู้เฒ่าผู้นี้ตัดสินใจทุกคนจะยอมรับหมด
ครับ
นี่คือ fundamental หรือว่ามูลฐานของประชาธิปไตยเลยทำให้อินเดียเนี่ยพัฒนาประชาธิปไตยได้รวดเร็วเติบโตแต่ของเราไม่ใช่เราคนชั้นล่างมากแล้วเราก็ ยึดถือแต่ประโยชน์ส่วนตัวเรามองประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยน้อยน้อยเกินไป
ครับ
เราถึงไม่สามารถพัฒนาประชาธิปไตยได้จนทั้งปัจจุบันนี้เพราะเราไปยุ่งแต่เรื่องกฎหมายกฎหมายรัฐธรรมนูญจะมีกี่ร้อยกี่พันข้อมันไม่สามารถทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยได้ในอเมริกามีแค่25มาตราใช้มาเกือบ300ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยเขาก็อยู่เขาได้ในอังกฤษไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญตาม
ครับ
tradition ตามแบบธรรมเนียมอะไรควรทำก็ทำเขาไม่มีคนตะแบง
ครับ
แต่ว่าเราไม่ใช่เราจะเขียนรัฐธรรมนูญให้ดีที่สุดโดยที่ปิดช่องโหว่ที่สุดยิ่งเขียนมากยิ่งมีช่องโหว่มาก เพราะคนดีๆเมื่อมีกฎก็จะหาทางทำตามกฎแต่คนไม่ดีเมื่อมีกฎจะหาทางเลี่ยงกฎมันก็จะง่ายกว่ายิ่งเขียนละเอียดยิ่งหารูมุดง่าย
ครับ
นั่นคือนิสัยศรีธนญชัยที่เรานิยมกันเนี่ยครับ
ครับ
นี่คือลักษณะของสังคมไทยจึงไม่สามารถจะพัฒนาประชาธิปไตยได้ครับ
ก็ในความเป็นมาจริงๆเนี่ยเมื่อเรามองทั้งบริบททั้งสังคมไทยเราเห็นว่าจริงๆแล้วสภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คนไทยเทิดทูนเนี่ย ท่านกลับเป็นนักประชาธิปไตยที่ส่งเสริมบทบาทของประชาชนลงไปดูแลประชาชนลงไปช่วยเหลือประชาชน
ครับ ครับ
แต่นักการเมืองที่อ้างว่าตัวเองเป็นตัวแทนประชาชนกลับกอบโกยผลประโยชน์จนร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ตกทอดไปถึงทายาทตกทอดไปถึงแม้แต่คนขับรถ
ครับ อ่า ครับ
แล้วในที่สุดเมื่อเกิดปัญหาที่ประชาชน เริ่มรู้ทันบทบาทจากบริบทสังคมที่เกิดขึ้น ก็เริ่ม ที่จะไปท้วงนักการเมืองแต่นักการเมืองเหล่านี้ก็กลายเป็นผู้ที่ไปสร้าง กลไกอำนาจต่อไปเนี่ยตกลงว่า ในวันนี้ประเทศไทยเป็น ประชาธิปไตยแบบไหนครับ
คงเรียกว่าเต็มปากคงไม่ได้นะฮะ
ครับ
มีอย่างที่ไหนสสมันสืบทอดทางสายโลหิตได้
ครับ
มันไม่มีในโลกนี้ นี่กลับมาว่าทำไมเขาไปมองกองทัพล่ะ
ครับ
ทำไมกองทัพเป็นที่พึ่งมันมีทฤษฎีอยู่2ทฤษฎีด้วยกันก็มีคนศึกษาเรื่องทหารทั้งในประเทศพัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมากก็มี2เจ้าที่เขียนตรงกัน
ครับ
แต่ สิ่งที่ทั้งโลกยอมรับก็คือที่ทหารมีอำนาจมันมีเหตุผลอยู่ 3-4 ประการ ประการแรกมีอาวุธ
ครับ
คนมีอาวุธเนี่ยแน่นอนไม่ต้องพูดถึงอะไรนะฮะท่านเป็นนักปราชญ์ที่ไหนก็ตามถ้าเถียงกับนักเลงโตไม่มีทางชนะ ท่านพูดทีไรโดนทุบตุ๊บตุ๊บตุ๊บท่านก็ยอมแพ้เขาเองนะฮะคือคนมีอาวุธก็เหมือนกันในหลวงร.6 ตรัสไว้ใครมีอำนาจวาสนาวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดไม่ผิดเพราะฤทธิ์ขลังหากพูดผิดกำหมัดซัดลงปังกลายเป็นผู้ถูกจังไปทุกที
อืม
ก็คือการเหตุผลในการสร้างกองทัพนักวิชาการที่ไร้เดียงสาหลายคนผมคุยในมหาวิทยาลัยบอกว่าทหารเนี่ยจะสร้างไปทำไมเสียเงินเสียทองมากมายไม่เห็นได้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเลย
ครับ
ทักษิณก็เหมือนกันมีการประเมินทักษิณเขาเริ่มต้นในการประเมินเอาพุทเอาคำของระบบราชการใช่ไหม
ครับ
ถ้าถามเอาคำของทหารคืออะไรคือเงินทองที่ไหนคือทักษิณเป็นนักธุรกิจ
ครับ
แต่เอาคำของกองทัพก็คือความมั่นคงของประเทศมันเป็นตัวตนไม่ได้
ครับ
แต่ไอ้สิ่งที่เราอยู่กันเราทะเลาะกันเองได้โดยที่ไม่มีต่างชาติมาเหยียบศีรษะเนี่ย
ครับ
ก็คือเอาคำของกองทัพที่เรามีอยู่ถ้าเราไม่มีกองทัพป่านนี้เวียดนามก็มายึดเราแล้วลาวเขมรก็มายึดเราไปหมดแล้ว
ครับ
ซึ่งมันมองไม่เห็นไอ้คนที่คิดตื้นๆจะมองไม่เห็นจุดนี้ นั่นคือหนึ่งทหารมีอำนาจ ทางด้านอาวุธตำรวจนี่เทียบไม่ได้หรอกตำรวจก็แค่อาวุธเบาๆแล้วก็เป็นกองกำลังกึ่งทหารเท่านั้นประการที่สองคือมีการจัดการ คือวิธีคิดแบบทหารเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพราะว่านักธุรกิจในเวลาคิดอะไรถ้ามันผิดพลาดอย่างมากที่สุดเลยคือสิ้นเนื้อประดาตัว ล้มละลายแต่ไม่ตายหรอกครับไม่มีใครก็จับไปฆ่าหรอกท่าน เช็คเด้งประมาณ500 ล้านเขาก็ไม่ฆ่าท่านอย่างมากท่านก็ล้มละลายไปเผลอๆท่านไปโกงก็ติดคุกไป
ครับ
แต่ว่าไอ้กองทัพเวลารบแพ้มันถึงตายข้าศึกมันฆ่าหมดทั้งเมืองอย่างเจงกิสข่านเนี่ยเข้าไปยึดเมืองต่างๆตามรายทางใครเป็นพวกฉันก็อยู่ใครไม่ใช่พวกฆ่าหมดทั้งเมือง
ครับ
เข้าไปในกรุงปักกิ่งถึงขนาดฝรั่งเขียนว่า ศพเนี่ยนอนเกลื่อนแล้วก็ไขมันจากศพเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงถึง3 เดือนยังไม่หมดเลยทำนองนั้นฆ่าหมดเลยดังนั้นวิธีคิดของทหารมันจึงมีระเบียบกฎเกณฑ์ที่แน่นอนและมีประสิทธิภาพที่เรียนท่านว่านโปเลียนเนี่ยเป็นคนแรกที่คิดระบบวิธีคิดแบบยุทธศาสตร์เมื่อมันมีประสิทธิภาพระบบแบบนี้มันดีพวกธุรกิจก็เอาไปใช้พวกพลเรือนก็เอาไปใช้จนปัจจุบันนี้ก็แพร่หลายกันไปและอีกการหนึ่งก็คือการจัดการท่านที่เห็นได้นะครับบางทีไอ้เรื่องน้ำท่วมเรื่องไฟไหม้มันไม่ใช่หน้าที่ของทหารโดยตรงมันมีกรมป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเรียกว่าปภ.ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยแต่ปภ.เนี่ย
ครับ ครับ
กำลังอำนาจก็น้อยบุคลากรก็ไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรก็ไม่มีก็ต้องขอทหารมาช่วยพอขอไปมาช่วยก็แบ่งพื้นที่เอาตรงนี้คุณเอาไปเลยที่จริงปภ.คุณจะรับผิดชอบแต่ว่าไม่ตรงนี้เอาไปทหารเอาไปเลยตัดไปเลยเพราะใช้ง่าย
ครับ
ดังนั้นบางทีก็มีผมได้ยินนักการเมืองพูดแล้วผมอยากจะอธิบายเหมือนกันว่า มันบอกว่าไอ้ทหาร อยู่ว่างๆทำไมไม่เอามาทำถนนอะไรคือหนึ่งคนไม่รู้ว่าวันๆทำอะไรทหารในค่ายเนี่ยนะเขาไม่มีการว่างหรอกครับเข้าไป10
ครับ
สัปดาห์แรกเนี่ยฝึกอย่างเดียวฝึกท่าบุคคลท่าอาวุธหมู่ตอนหมวดพอจบ10 สัปดาห์แล้วก็แยกไปตามหน่วยแล้วก็ฝึกร่วมกับหน่วยอื่น เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ6 เดือนแรกฝึกอย่างเดียวเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
การที่จะ สร้างคนให้มีขีดความสามารถสูงไปฆ่าข้าศึกได้เนี่ยท่านต้องใช้แรงมากนะฮะแล้วก็มีไอ้พวกเด็กใจเสาะเขียนจดหมายไปร้องเรียนถูกครูฝึกแกล้งมาก การกลั่นแกล้งเนี่ยคือการสร้างความเข้มแข็งในจิตใจ ท่านอยู่ๆเฉยๆไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอยู่ๆก็เดินมาบอกว่า ขนจมูกท่านไม่เรียบร้อยวิดพื้น50เอ๊ะทำไมผมต้องขนจมูกผมทำไมครูฝึกเห็นคิดมากคิดมาคือเด็กพวกนี้ใจเสาะคือเราต้องการฝึกให้เขามีความอดทนถ้าเขาถูกจับในสนามรบเนี่ยเขาเจอหนักกว่านี้มากมายครับ
ครับ ไม่มีกติกา ไม่มีกติกา
อาจจะถูกตัดนิ้วตัดอะไรถ้าเขาฝึกจิตใจไว้แต่เด็กใจเสาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องดังนั้นก็ช่วงแรกก็เป็นอย่างนี้แล้วต่อมาก็ต้องส่งไปตามพื้นที่อย่างปัจจุบันเนี่ยทหารเราเกือบครึ่งไปอยู่ในภาคใต้อย่างที่เคยคุยกัน
ครับ
หมดไปแล้วและที่เหลือล่ะที่เหลือก็งานนอกเช่นงานพัฒนางานดูแลหน่วย
ครับ
งานบน เคลื่อนย้ายกำลังพลต่างๆหมดแล้วครับแล้วเครื่องมือที่ทหารมีไว้อะทำไมไม่เอามาใช้ เครื่องมือของกองทัพเอาไว้ใช้การทำการรบ
ครับ
มันไม่ได้เอามาใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกับท่านผู้ชมมีดาบเล่มหนึ่งที่มันคมมาก ต้องเอาไว้สู้กับโจรเวลาโจรมาแต่ปรากฏว่าไอ้ดาบนี่มันคมมันดีฮะท่านก็ไปตัดกะลามะพร้าวบ้างไปโค่นต้นไม้บ้าง จนทั้งมันบิ่นไปหมดแล้วพอถึงเวลาโจรมาท่านฟันไม่เข้าเหมือนกันไอ้พวกยุทโธปกรณ์เนี่ยมันมีเสื่อมสลายยกตัวอย่างตอนน้ำท่วมเนี่ยรถกองทัพเนี่ยพังเกือบหมดที่เอามาใช้ถึงแม้มันเป็นยานรบมันทนก็ตามเจอน้ำเข้าไปเป็นเดือนมันไม่ไหวนะครับ
ครับ
มันก็ต้อง maintenance และงบประมาณหลับถึงไหม ยกตัวอย่างเฮลิคอปเตอร์บรรทุกอย่างชีนุกของเรามีหลายลำแต่เราบินบางลำบินไม่ได้เพราะเราไม่มีงบ ปฏิบัติบำรุง
ครับ
อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าเพราะเหตุนี้บางอย่างเราก็ต้องสงวนไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์จำเป็นจริงๆเนี่ยเราจะหยิบมาใช้ไม่ได้เพราะมันชำรุดไปหมดแล้วเพราะว่าเรื่องแบบนี้อย่างปืนเนี่ยปืนมันเป็นเหล็กทำไมต้องซื้อใหม่เพราะทหารถอดประกอบทุกวัน
ครับ
ต้องให้ถอดประกอบได้ในภาวะปกติในความมืดใช้มือคลำเอาผ้าปิดตายังไงก็ต้องถอดปืนได้เมื่อมีการติดขัดพอฝึกไปฝึกมามันก็หลวมมันก็คลอนก็ต้องซ่อมใหม่นี่ก็คือเหตุผล ประการที่2เขามีการจัดการที่ดีประการแรกก็คือมีอาวุธประการที่3ก็คือเป็นศูนย์รวมอย่างที่บอก เวลาศึกเหนือเสือใต้มาก็มองกองทัพทำอะไรยกตัวอย่างเขาวิหารเนี่ย
ครับ
เอ๊ะทำไมมายึดพื้นที่ทำไมไม่ทำอะไรเลย มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะฮะตอนนี้ก็มีเรื่องเขมรที่มาห้ามคนไทย
ครับ
ทำนาในพื้นที่เกือบ1,000 ไร่ ก็มีการร้องเรียนทางสภาก็ส่งคนไปดูนะวันศุกร์นี้ก็จะเดินทางไปหาข้อเท็จจริงทำไมไม่ใช้กำลังมันอยู่ที่นโยบายของหน่วยเหนือด้วยว่าเขาจะดำเนินการยังไงปรากฏว่าพอเรามาอยู่ภายใต้นักการเมือง ตอนนี้ก็มีการคุยกันอย่างไม่เป็นทางการผมก็เพื่อนๆก็คุยกันว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้นะ เรามีข้อมูลที่เป็นความลับหลายอย่าง เพราะหลายอย่างที่เราบอกไม่ได้เช่นเรามองประเทศไหนเป็นภัยคุกคามกับเราบ้าง
ครับ
การจะเกณฑ์ทหารกี่คนการจะซื้ออาวุธอะไรเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆนึกจะซื้อก็ซื้อ มันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเรามองว่าอะไรเป็นภัยคุกคามเมื่อภัยคุกคามมันมีขีดความสามารถอย่างนี้แล้วเราจะต่อสู้เขาเราจะใช้อะไร ไม่ใช่ว่าซื้อกันไปเรื่อยๆสับสนทำไมต้องปีนี้ต้องเกณฑ์ทหาร 40,000 ทำไมปีนี้ต้องเกณฑ์ 60,000 ก็เพราะภัยคุกคามอันนี้ภัยคุกคามหมายถึงอะไรภัยคุกคามมีองค์ประกอบ2อย่างนั่นเองก็คือ1เจตนา2ขีดความสามารถ ถ้าเขามีเจตนาไม่ดีกับเราแต่ขีดความสามารถเขาไม่ได้เรื่องไม่ต้องไปสนใจหรอกก็เหมือนสุนัขหน้าปากซอยท่านเดินผ่านมันเห่าท่านไม่สนใจหรอกครับเพราะไม่มีขีดความสามารถทำอะไร ถ้าเขามีเจตนาที่ดี ขีดความสามารถเขาสูงก็ช่างเขาไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเขามีทั้งสองอย่างเนี่ยมีเจตนาที่ร้ายกับเราและ